Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับใน Easy Excel ทำทุกวันมันก็ง่ายนะครับ วันนี้นะครับพี่หนึ่งจะมาสอนตัวสูตร SUMPRODUCT นะครับเป็นสูตรที่น้องหลาย ๆ คนอาจจะยังใช้ไม่เป็นนะครับ มันมีประโยชน์มาก ๆ นะครับ ในกรณีที่เรามีข้อมูลแบบนี้นะครับ เรามีชื่อสินค้านะครับ แล้วก็แต่ละรายการนะครับมันจะมีราคาขายอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็เรามีจำนวนที่ขายได้อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้โจทย์นะครับต้องการยอดขายนะครับเขาถามว่าเอ้ยและไอ้ยอดขายทั้งหมดเนี่ยมันกี่บาท เรารู้แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยราคาเท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่ แต่เราไม่รู้เลยว่าเงินเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ ก็วิธีการนะครับ โดยปกติเราจะใช้วิธีการแทรกคอลัมน์ใช่ไหมครับ ให้มันมีคอลัมน์ที่เป็นยอดขาย แล้วก็ไปเอานะครับราคานะครับคูณกับจำนวนนะครับ จนกลายเป็นยอดขายของแต่ละรายการออกมานะครับ แล้วก็ลากมันลงไปเงี้ยครับทุกรายการเลยนะครับ พอเราได้ยอดขายครบทุกรายการแบบนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือการ summary ยอดขายนั่นเองนะครับ เราก็จะได้ยอดขายของทั้งหมดมาแบบง่าย ๆ แบบนี้นะครับ ในกรณีที่มีจำนวนอยู่แค่คอลัมน์เดียวเนี่ยมันไม่เป็นปัญหานะครับ แต่อ่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีจำนวนเยอะขนาดนี้นะครับ มียอดขายมีจำนวนขายของวันที่ หนึ่ง วันที่ สอง วันที่สามนะครับไล่ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเลยนะครับ เรามาไล่แทรกทีละคอลัมน์คงจะไม่ไหวนะครับ ตรงจุดนี้เองนะครับไอ้เจ้าสูตร SUMPRODUCT เนี่ยจะเข้ามาช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ เนื่องจากสูตร SUMPRODUCT นะครับวิธีการทำงานของมันก็คือ มันจะนะครับเอาคอลัมน์ของราคานะครับคอลัมน์ของราคาทั้งแถวเลยนะครับ มาคูณกับคอลัมน์ที่เป็นจำนวนอ่าของแต่ละวันนะครับ คูณกับคอลัมน์ที่เป็นจำนวนของแต่ละวันเสร็จแล้ว มันจะ summary ออกมาให้อัตโนมัติเลยครับอ่าทุกช่องแบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานของมันนั้นง่ายมากนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูแล้วกันนะครับ ว่าวิธีการใช้งานนั้นทำยังไงไปกันเลย จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไอ้เจ้าสูตร SUMPRODUCT ทำงานแบบนี้ครับ เราพิมพ์นะครับคำว่า SUMPRODUCT เข้าไปนะครับ เท่ากับ sum P R O D U C T นะครับ SUMPRODUCT เสร็จแล้วนะครับ เราเปิดวงเล็บแล้วก็ไปคลุมนะครับ ในส่วนที่เป็นคอลัมน์หลัก คอลัมน์หลักคืออะไรครับ คอลัมน์หลักคือคอลัมน์ที่ไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ ในกรณีนี้ก็คือราคานั่นเองนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็กด เอฟ สี่ นะครับ เพื่อเวลาเราลากข้อมูลไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ขยับตามเราไปนะครับ แล้วก็ต่อมาเราใส่คอมมานะครับ แล้วเราก็คลุมคอลัมน์ที่เป็นตัวแปร คอลัมน์ที่เป็นตัวแปรคืออะไรครับ คือจำนวนที่เราขายได้ในแต่ละวันนะครับ เนื่องจากว่าเปลี่ยนวันใช่ไหมครับ พอเปลี่ยนวันปุ๊บจำนวนที่เราขายมันก็จะเปลี่ยนไป อันนี้ถือว่าเป็นตัวแปรนะครับ ตัวแปรสำคัญที่จะมาใช้ในการคูณกับราคาขายเพื่อให้ได้ยอดขายในแต่ละวันนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เราพิมพ์เท่ากับเข้าไปครับ แล้วก็พิมพ์ว่า SUMPRODUCT ครับ S U M P R O D U C T นะครับ เสร็จแล้วเราเปิดวงเล็บครับ แล้วเราก็ทำอะไรครับ ไปคลุมคอลัมน์หลัก อ่า ซึ่งคือคอลัมน์ราคานั่นเองนะครับ พอเราคลุมเสร็จแล้วเรากด เอฟ สี่ นะครับ แล้วเราก็ใส่ลูกน้ำใช่ไหมครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาคลุมที่เป็นคอลัมน์ตัวแปรนะครับคลุมตั้งแต่ตัวแรกนะครับลงมาจนถึงตัวสุดท้ายแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดวงเล็บครับ แค่นี้ครับสำหรับสูตร SUMPRODUCT นะครับ แล้วเราก็กด enter เห็นไหมครับ เราก็จะได้ยอดนะครับ โดยการที่ SUMPRODUCT โดยเอาราคานะครับทั้งคอลัมน์เลยนะครับ เอามาคูณกับจำนวนของวันที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ลากไปทางขวาครับสมมุติพี่ลากไปสักสองสาม สองสามวันก่อนแล้วกันเนาะ พอลากมาแล้วปุ๊บพี่ double click ดูเห็นไหมครับ ราคาจะยังอยู่ที่เดิมนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะคูณกับจำนวนที่เป็นของวันที่สองนะครับ พอเรามาวันที่สามมันก็จะไปคุมในจำนวนของวันที่สามนะครับ เราทำแบบนี้ครับ แล้วเราก็ลากไปจนถึงวันสุดท้ายนะครับ ใช้เวลานิดเดียวเองครับ รวดเร็วง่ายดายเลย สามสิบเอ็ด วันพี่ใช้เวลาทำไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ แทนที่เราจะมาแทรกคอลัมน์แบบนี้ครับนะครับ แล้วก็เท่ากับราคานะครับ คูณด้วยจำนวนนะครับ แล้วเราก็ลากลงมานะครับ แล้วก็มากด sum ข้างล่าง เห็นไหมครับคำตอบเท่ากันเลยนะครับ โดยการใช้สูตร SUMPRODUCT เนี้ยจะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ น้องๆลองไปหัดทำกันดูนะครับสำหรับสูตร SUMPRODUCT คิดว่าน่าจะได้ใช้ประโยชน์กันแน่ๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่หนึ่งเฟิร์สวันก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ น้องๆอย่าลืมนะครับ หากชอบใจก็กดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนของเรานะครับ เราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ